เอานี่จบก่อน
เห็นศูนย์หาเพ้อเวอร์แลนเข้าไปในบ้านแท่งศูนย์หาตัวเดียวรางครับว่า
อืม
ออกหาสิบโอ้ย
คักแท้วะ
จนเขาก็ป้าเจ้าคุยที่มาเก่งก็ด้วยกันว่าหัวมันเห็นกันก็ซื้อกันแล้ววางทีเนาะ
อืม ครับ
พอ
สวัสดีจ้า
ดีครับสวัสดีครับสุขุคนครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับพ่อครับคุณพ่อรัฐ
ครับ
นะครับมื้อนี้โอ้ได้ยินสิได้ยินซื้อยินเสียงวัดดงดัง
ครับ
ครับ เข้ามาหลายงวด
ครับ ผมก็เดินทางมาแต่ใกล้ผมได้
ครับงวดที่ห้า
ฮะ
พอ
แต่เราขันมางวดนี้เป็นงวดที่หกเด้อ
งวดที่หก
เข้ามาแล้วห้างวดป่ะพ่อ
ครับ
หางว่าติด
หางวดติดต่อเลย
ห้างวดติด
พ่อรัดห้างวดติด
งวดนี้คือเป็นงวดที่หก
ครับงวดว่างหันซื้อหาเจ็ดเจ็ด
เอา ฮะ
อืม
หาแปดแปดเขียนไว้แปดหามันคือไปซื้อแปดหาหาแปดคือเบาแบบ เอาเอาบักเลขสามตัวหวังรวย
หลังด้วย
แม่นครับ
ครับ
เขาเลยเขาเลยบ่เอาตัวนี้พร้อมก็จับข้างโคกมากก็เมื่อนั้นก็จับมากก็เห็นหา
ครับ
จับตัวแรกไม่เห็นหา จับตัวสองมาเห็นแปดจับตัวสามมาเห็นแปดแล้วไปซื้อหาแปดแปดบัตรแปดหา
อืม สองตัวเบา
ก็บ่เอา
เลขพ่อเน้นเป็นเลขฝันหรือเป็นเลขนี่หยังพ่อ
ไอ้ เลขหนึ่งสี่หนึ่งนี่คือคือคือเลขฝันครับหนึ่งสี่หนึ่งนี่
มา
ครับ
จากงวดงวดที่ผ่านๆมาไหมพ่อ
เออเลขฝันมาประกอบกับข้างคก
ที่ อ๋อเป็นเลขข้างโคก
มากประกอบ
ครับอ่าตัวนี้ก็งวดนี้ก็ฝันต่องวดคือฝันต่องวดนี่ฝันว่าคุ้ยสองตัว มันยางมันยางเขามาบ้านเองสินะคุ้ยแม่กับลูกยางเขามา
อืม
ยางมาแล้ว มันไปเข้าบ้านเลขที่ บ้านเลขที่หนึ่งสี่หนึ่งนั่น เข้าบ้านเลขที่ต่อพอหนึ่งสี่หนึ่งเนาะหนึ่งสี่หนึ่งมันคุ้ยสองตัวมันจะเป็นสี่สองสี่หนึ่งหนึ่งสี่สี่หนึ่งก็คิดในใจแต่ว่า แต่ว่าเพิ่นแต่ว่าถามยายยายก็เราเลขบ้านอะไรเลขบ้านหนึ่งสี่หนึ่งเอามันก็ถึงเข้ากันเดี๋ยวเลยวางสิก็เลยปล่อยออกไปหนึ่งสี่ข้างโคกพระท่านจับดิเนี่ยข้างโคกก็มาท่านจับได้เลขมาตัวนี้ได้เลขสองตัวนี่มาข้างโคกพระท่านจับดิ
ข้างคุกอยู่แถวไหนพ่อ
ตัวงวด มือตัวมาเนี่ยมาจับข้างโคกมั้
จ้า จ้า
นั่นละโอ้โมเมนนะเออจับไปตัวมือเนาะ
จับอยู่แต่ว่าพ่อว่าพ่อบ่ทันเห็นพ่อว่าให้เพิ่นให้เพิ่นห้องก่อนบ่
บอก
เออแมนแมนแมนให้เพิ่นห้องก่อน
เพิ่นบ่ทันห้องเพิ่นบ่ทันได้บอกบ่พ่อ
เพิ่นเพิ่นบ่ท่านบอก พอดี พอดีเขาเรียบปล่อยไปแค่นั้นสี่สองสองสี่เนาะกับสี่หนึ่งหนึ่งสี่เนาะผมปล่อยไปงวดนั้นที่แรกมีแท่นมีมีแค่สามคู่นั่น
เป็นความฝันตองวด
ควรมันต้องงวดครับ อืม แต่ว่าข้างโคกยังไม่ทันจับ
แต่ว่า เอ้าพ่อบ่ทันจับบ่ทันบอกบ่คือ
บ่ท่านบอก เพิ่นบ่ท่านห้องก็เลยบ่จับ
มันนี่เอาความฝันมาก่อนเนาะ
มื้อนี้เอาความฝันไปก่อนก็ได้เฮ้ยอยากเบิ่งจักตัวก็วัง
ก็อยากเบิ่งอยู่แหล้วพ่อ
ยังยังบ่ทันห้องอยู่บ่พ่อข้างโคก
ครับมันก็บ่ทันเพิ่นบ่ทันห้องแหมมันจังได
หนึ่งสี่หนึ่ง
ฝัน
มาแล้วก็อยากเบิ่งข้างโคกอยู่เลยพ่อ
แต่ว่า ครับ เพราะว่าเมื่อเมื่อนั้นปั๊บยิบซี่เพิ่นมาจากจากไสเนาะจากบ้านแดงบ่เพิ่นมาขอเบิ่งผม
อืม
ผมก็เลยเบิ่งตัวหนึ่งเบิ่งตัวเดียวพอไปซั่นพอผมจับออกมาปั๊บ ผมไม่เรียกไปเลยเนี่ยพอดีผมจอกมาปั๊บมานี่เพิ่นมานำกันสี่คนห้าคนนั่นล่ะผู้ผู้ผู้ชายสองคนผู้หญิงสามคนพอดีผมจับขึ้นปั๊บผมไปให้เพิ่นเบิ่งสิผู้ชายเพิ่นเลยเห็นสองก้อนว่าซั่นอยู่ในข้างหกเด้สองว่าซั่นเพิ่นว่า อีกผู้หนึ่งผู้หญิงเพิ่นว่าเห็นสี่ว่าซั่นเอ้าสี่บอกกันผมไปทันเบิ่งดิเขาเจ้าเบิ่งเองเบิ่งกันหลายคู่คนเด้อเจอเพิ่นให้โชคกันนำกันก็ว่าจังซี่เอ้าคือมาเข้ากับเปรียบผมปล่อยออกไปแล้ว ผมเลยวางซี่
อืมครับ
สี่สองสองสี่เนาะคือมาเข้ากันแท้ว่าซั่นพอดีเว้าไปมาสิออกบ่บ่ออกว่าซั่นออกบ่ออกเขาเจ้าสัวเนาะเหี่ยวที่มือผมจวดเลยไหม
อืม
เหี่ยวที่มือผมนี่ไหมเหี่ยวจวดจนเอ้าเขาเจ้าก็เลยเขียนเอาก็ปล่อยไปเท่านั้นแหละอยู่ในคลิปตัวนี้
อืม
เท่านั้นมันมันเหี่ยวที่มือไหม
จ้า
เพิ่นว่าสิออกบ่ออกหรือบ่ออกออกหรือบ่ออกที่สองว่าซั่นเหี่ยวที่มือจวดเอาก็ห้องออกสองเสีย
เหี่ยวออก
อย่ากินค่ะคำจังคำเป็นจั่งซี่นะมันเลขมันถือก
เหี่ยวเหี่ยวกันคาก มันคันแม่นจังซี่คันมันเหี่ยวใส่ผมนี่มันแม่น
โอ้
ทีนี้
ทั้งห้องออกสองเที่ย
ถึงหอกออกสองเทียมันคือว่าเขากับตัวเลขผมแท้ซั่นหรอกผมบ่ทันได้เบิ่งเด้ผมให้เขาเจ้าเบิ่งซื่อๆ
อันนั้นคือเลขเพิ่นเบิง
อันนี้เลขเพิ่นเบิ่งครับ
แต่คุเทียที่มันถือกมาหางวดที่แล้วนี่ มันข้างโคกพ่อนะมันสิห้อง
มันสิห้องและจับขึ้นมามันสิเห็นเลย
สิ โอ้
ผมผมสิเบิ่งเองแล้วผมสิเห็นแต่ว่าตัวนี้บ่ทันห้องผมเลยจับไม้เพิ่นเบิ่งเพิ่นเลยเห็นบ่ได้มันเหี่ยวใส่ผม
อันนั้นน่ะ เอามาให้เพิ่นเบิ่งซื่อ
ครับไม่ให้เพิ่นเบิ่งซื่อๆแต่ว่าคันคันคันเหี่ยวใส่ผมว่าแม่นผู้เทียมันเหี่ยวใส่ผมคันผมผมคันผมไปเบิ่งนั่นน่ะนะ
ๆมันก็ตรงกับเลขฝันพอต่องวด
มันเลยเป็นมันบ่ตรงกับเลขฝันนะครับก็เลยก็เลยปล่อยตัวนี้ก่อนเดี๋ยวนี้เมื่อวานก็เลยไปซื้อเฮ็ดงานไปเลยไปซื้อลอตเตอรี่ไว้
โอ้หยิบลอตเตอรี่ไว้แล้ว
ที่ เอ่อหยิบไว้แล้ว4 1 1 4 4 2 2 4เพราะว่ามันบ่ได้1 1 4เด้มีอะไรก็ขอให้มันติด1กับ2 4กับ2ว่าซั่นกับ1ว่าซั่น
จ้ะ
มาแล้วก็พ่อ
อืม
มีแต่ก็ให้ติดหนึงติด
ครับติด1 1กับ2อะนี่ล่ะนี่ล่ะแต่ว่าคันสิเบิ่งก็จะจับมาให้เบิ่งกลางๆ
โอ้ก็อยู่เบิ่ง
ถ้าถ้าให้เบิ่งว่าแต่
แต่ว่าข้างโคกพ่อนี่มีทั้งหมดจักโต
สามตัวครับ
มีซื้อบ่
มี
มีซื้อหยังแน่
ก้อนเงินก้อนทองก้อนคำ
อืม
ตอนนี้เพิ่นอยู่ไสพ่อ
เพิ่นอยู่คอนโด
โอ้เพิ่นดูคอนโด
โอ้โห
ครับ
คางคกอยู่ในคอนโดเลย
ครับเพิ่นอยู่ในคอนโด
ถือเลขซื้อคอนโดให้อยู่เลย
อยู่ให้อยู่เลย
โอ้
บ่ไปไส
อืม
เพิ่นก็นอนอยู่ในคอนโดนี่แหละ
อืม
งวดงวดมันออก50นั่นมันห้องดูๆผมพอเฮ็ดทานเฉยว่าเอ้าคือห้องดูแท้ก็เลยจับมาเบิ่งว่า
อืม
ซื้อถูกบ่ได้เงินสี่เก้าก็บ่ได้เงิน
เอา
อืมมันออกบนเสียด อัดลงรางว่าว่าเห็นอยู่ต่ำอัดรางเลย
อืม อ๋อ
บาทหกสามนี่
อืม
ว่ามันอยู่สูงแค่กว่าโพตัวเดียวหกสามบนอย่างเดียวห้าหกสาม
ครับ
บอกย้ายไปซื้อห้าหกสามย้ายไปซื้อหกห้าหกหกคนน่ะ
อ่ะ
พอเลยลอยไปซื้อต้องต้องเป็นมันสูงสุดมันเป็นหกสามหกสองมันต้องเป็นหกสามแต่แน่นอนเดี๋ยวลงมาเห็นผู้ใส่นอนครึ่งหนึ่งอยู่ตรงไม่
ครับ อืม
น้ำหา
ครับ
ใส่ไปเลยถือห้าตัวตอนนั้น
งาน
นั่นเขาว่าคำนั้นเอาลงรางคำนั้นลงรางว่าได้กินซ้ำงวดนั้นก็ได้
ครับ
มันยังอยู่บนว่ามันว่ามันใจว่ามันอยู่บนแล้วมันสูงแล้วจังนี้มันก็อยู่คักๆเลยแม่นี่หลี
แม่น
แต่ละนั่นละได้งวดเดียว
แล้วงวดนี้แล้วพ่อ แล้วงวดนี้หนึ่งสี่หนึ่งแล้วพ่อพ่อเห็นโตเพอเวอร์แน่บ่
งวดที่หนึ่งที่หนึ่งนี่ฝันว่ากล้วยฝันว่ากล้วยแต่ต้องงวดดิ
ครับเป็นจังได ครับ
ฝันว่ากล้วยเขาเฮี้ยนผู้เฒ่าเฮี้ยนผู้เฒ่าเรียกบ้านหนึ่งสี่หนึ่ง
อืม
อืม
อืมนั่นละมีเท่านั้นแล้วมาตีตีมาตีกล้วยตีหยังตีใส่กับเฮี้ยนกับนี่แล้วกับพวกปันสี่หนึ่งสี่สอง
ครับ
มาไล่ใส่กันกล้วยกับสองตัวกับสองแล้วสี่กับสี่แล้วพอวางสินะ
เนี่ย ครับ ไว้กับซีน้องซีขาเนาะ
ครับ
อืม
แล้วมันจะแม่นบ่แต่ว่ามันแห่งพระท่านจับกับประโคมมาประควันกับจับประโคมมาประกอบเพราะว่าผมว่ามันเข้าแล้วเพราะว่ามื้อนั้นก็เจ้าเบิ่งมันเห็นสีผมว่ามันเข้าครบผมแล้ว
ครับ
ก็เจ้าเห็นสีสองมันเข้ากับเลขฝันนี่ดิ
ครับ
แต่ว่าพอพระท่านเบิ่งเคียงขั้นขากดิแต่ว่าเขาเจ้าเป็นผู้เบิ่งให้
ครับผม อืม
เขาเจ้าขอเบิ่งก็ได้เขาเจ้าเบิ่งเขาเจ้าเห็นก็เลยมันก็ท่วมจะปีแท้
มื้อนี้อยากขอเบิ่งเขียนค่ะเพออยู่ในคอนโดพร้อม
มื้อนี้จะขอเบิ่งก็จะให้เบิ่ง ครับมื้อนี้นี่สิขอเบิ่งก็จะให้เบิ่งครับมื้อนี้
อืม
เดี๋ยวพ่อ
เลขฝัน
ข้างคก
เดี๋ยวเดี๋ยวสิขอเบิ่งอยู่แต่ว่าอย่าเพิ่มเอาความฝันพ่อก่อน
เอาเลขฝัน
ครับความฝัน
ครับ
นั่นล่ะ
เลขความฝัน
เลขความฝัน
ความฝัน
พ่อรัดบ่
อ่ะพ่อ
ครับ
พ่อรัด
พอรัดงวดนี้แล้ว
พ่อรัด
นี่ล่ะ
ห้างวดติดงวดนี้จะเป็นงวดที่หก
ฝันแล้ว เออ
ครับความฝัน
นี่แหละเลขความฝันแล้ว
แต่ว่าข้างคกพระท่านมาประกอบเลยครับ
ครับ
แต่ว่าแต่ว่าอืมเขาเจ้ามาเบิ่งทีหนึงแล้วมันประกอบให้เข้าสองแล้ว
อืม
สองกับสี่เขาเจ้าเห็นไหมก็เลยมันมาเข้ากันแล้วสี่สองสองสี่
ครับ
แต่ว่าผมบ่ทันเบิ่งข้างข้างคก
เลขความฝันหนึ่งสี่หนึ่งสี่หนึ่งนะครับพ่อให้น้ำหนักไปหลายเนี่ยเนาะมันมั่นใจครับบ่
ห่วย มั่นใจครับอยู่ดิ
อืม
ซื้อมาได้ดิลอตเตอรี่ก็ได้ยังสิอัดอีกอยู่เด้อนี่
ฮะ
อืม
ยังสิไปเอาอีกอยู่
งั้นจะเอาอีกงั้นจะอัดเอาอีกอยู่
ครับ
หนึ่งสี่หนึ่งนี่นะ
แม่นครับ
ฝันดีบ่พ่อซื้อมาแล้ว
พอมันฝันดีมันบ่มันมันมันนี่แหม
หันมาทางนี้นะครับ
มันฝันดีอยู่
อืม
ครับ
หันมาทาง
เนี่ยคำบอกกันมันนั่นแม่น
หนึ่งสี่หนึ่ง
สุรินทร์เนี่ย
ครับนี่ที่หนึ่ง
โอเค
อืมคันล่างคันล่างหาจิตเก่ามีแต่เก่าเก็ด
เอานี่น้อง ฮะ
คันล่างล่างตัวเดียว
ข้างล่างอ่ะ
แม่นครับ
ตัวนั้นนะพ่อ
เก้าเจ็ด เก้าเจ็ดเจ็ดเก้าเจ็ดเจ็ดเก้าข้างล่าง
เก้าเจ็ด เอาข้างล่างเก้าเจ็ดเจ็ดเก้าได้พี่น้องเด้อมาท่านได้เขียนให้เด้นั่น
อืม
ยังว่าหันเจ็ดเก้า
แล้วแม่นเขียนหรอก
พอแล้วของก็บอก
แล้วหัวก็บอก
ครับผมก็บอกครับ
ขันล่างนะ
ครับ
ครับ
เก้าเจ็ดเจ็ดเก้าตัวเดียว
ล่าง
เอาครับ
ตัวเดียวเลยครับเจ็ดเก้าเก้าเจ็ดตัวนั้นพ่อผมเอามักล่าง
แต่พอมักอยู่ข้างล่างนะเจ็ดเก้าเก้าเจ็ดนี่
ครับ ครับ เดี๋ยวจะเจ้าก็จับเข้าโคกมาประกอบ
มันจะเข้ากันบ่เนาะ
นี่ก็เลยครับ พ่อขอ
พอรัด
พ่อรัด
หนึ่งสี่หนึ่งสี่สอง
พอรัด หันมั่งพี่
หนึ่งสี่กับหนึ่งหนึ่ง
เออนั่นละ ตรงเปะ
เขียนพ่อรัดบ่นะ
มีอยู่เลข
เก้าเจ็ดเจ็ดเก้า
เขียนใหม่
ครับ
ครับ
โอ้ มันคือไล่ๆกันเนาะสี่หนึ่งหนึ่งสี่สี่สอง
ครับไล่กับผู้
ว่าผม
หนึ่งสี่หนึ่งหนึ่ง
ครับไล่กับผู้เป็นเขียนตัว
พ่อพ่อ
โตโตกัน
ผมสายตาไม่ดีอ่ะพ่อบอกผมหน่อย ผมมองไม่เห็น
ครับ ไหน
ผมสายตาผมไม่ดีอ่ะ
บ่หนึ่งสี่หนึ่งเห็นปะ
อืมอืม
ครับ ตัวใดแน่
หนึ่งสี่หนึ่งตัว
อืม
หนึ่งสี่หนึ่ง
หนึ่งสี่หนึ่ง
อืม
ตัวใดอีกครับ
สี่สอง
สี่สอง
ครับ
อ่า
ตัวใดอีกครับพ่อ
ล่างเก้าเจ็ด
อืม
ล่างเก้าเจ็ด
เจ็ดเก้าเก้าเจ็ดแมน
อืมซ้ำนี่วะพ่อ
ซ้ำนั่นละเดี๋ยวจะเอาข้างหกมาให้ประกอบเบิ่งเอาไว้
ครับผม
ตัวเลขนี่มาแต่สายพ่อตัวเลข
เรียกเรียกความฝันและที่สองมาประกอบกับข้างโคกที่เขาเจ้าเบิ้งให้เฮาหน้าเ
เลขก็
อืม
พิ่นเห็นสองกับสี่ก็เลยมามันไว้คือถือกับความฝันแต่แต่ว่าพอพระท่านเบิ้งเด้
อืม
เจ้าของข้างโคกพระท่านเบิ้งเด้เขาเจ้าเบิ้งให้
ครับ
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 ผมเลยมาคือเขาจังซี่ซั่นดอก
อืม
อืม
พอรัฐนี่ถึงมาแล้ว หางวดซ้อนบ่
ครับหางว่าซ้อน
บ่พลาดเลยบ่
พี่สองเอาเลย
อ๋อครับ
ตัวเน้น
ตัวนี้ครับ
ครับผมอืม
แล้วก็ตัวกันก็เก้าเจ็ด
พอรัฐ
ครับ
ครับอ่ะขอบคุณพอรัฐหลาย เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งข้างโคกเนาะประเทศนี้เนาะ
ครับเดี๋ยวเดี๋ยวมาให้นี่แล้วพอเปิดจะมานี่แล้วครับ
เอ๊ะบ้านผมเอิ้นขี่ข้างคากได้พอ
เดี๋ยวมาให้นี่ละ
ฮะอันเดียวกันบ่
ครับผม
เอาไว้นี่ละผมอยู่มาให้เบิ้งนี่
อ๋อครับครับครับ
อ่ะครับผมอ่ะขอบคุณคุณพ่อ
อ่าอ่ะเดี๋ยว
หยุดหยุดไว้
อะไรครับ
ครับ
ก่อน
ผม
ครับตั้งอยู่ที่
ขอบคุณครับ
จ้า
ละวัด
ขอบคุณครับขอบคุณ
จ้าจ้า
หยุดไว้ทาหยุดไว้ทา
ครับ
อยู่จัง
คำเตือน ทางช่องเป็นเพียงแนวทางในการนำเสนอเท่านั้น ตัวเลขทุกตัวมีสิทธิ์เข้า และก็มีสิทธิ์หลุด การลงทุนมีความเสี่ยงร้อยเปอร์เซ็นต์เต็ม โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม